ดิฉันนางอัญญรินทร์เอื้อมอุ่นรัก พร้อมด้วยนางสาวเบญจมาศเลื่อนแก้ว และนางสาวจิตราวดีนิลาล้น ครูสกรระดับอำเภอพิบูลย์รักษ์ เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการเงินบัญชี และพัสดุประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี
ภายในงานมีการบรรยายให้ความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน พร้อมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการบริหารจัดการงานด้านการเงินและพัสดุ ให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น
ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคม 2568 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และเพิ่มทักษะในการปฏิบัติงาน ด้านการเงิน บัญชี และพัสดุ ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ณ โรงแรมนภาลัย อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี